ปีไปก็กูทางอะไรบาทเลยนะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกันอีกแล้วพี่น้อง กับช่องน้องอัมพี่น้องเนาะ สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้อง คนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง มากับพ่อองุ่นได้มื้อนี้เนาะ
สบายดี
จ้า เฮาได้หยังมาฝากเด็กๆ พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นว่าไฟก็บ่แจ้งว่าซั่นเนาะ
แดด
เพราะว่าบ่แดดเนาะมื้อนี้ ไปเอาของกินไปฝากหลาน
แดดเบิดมื้อ มันบ่มีแดดเบิดมื้อ
แม่น
เอาไป
ของกินไปฝากหลาน
ได้อีหยัง ไปลุ้น
ได้หยัง ไปลุ้นนำกันพี่น้อง <laughs> สบายดีจ้า สบายดีจ้า
ทั้งลุงบอยพร้อม
โดย
บอย แล้วก็มื้อนี้ก็บ่ทันได้กินข้าวแลง
<laughs>
ยังข้าวหมดข้าว
หมดข้าวยังขึ้นไอทวนๆ อยู่
โดย
น้องเพตตี้บ่อยากกินข้าวบ่ลูก แม่น โคมกับฟรีใส่ตาเลยเนาะ ได้ของต้อนของฝากมาให้สู่เด็กๆ กินเนาะ
โดย
เอาถอกใส่จานนะลูก
ถอกใส่จาน
มีหยังอันน่ะ เปิดลองเบิ่งดู
ซีมเบิ่งดูแซ่บอยู่บ่
<laughs>
เปิดเบิ่งดูน้องแคน
เออ
น้องแคนเปิดดูแม่นหยัง
แซ่บมื้อหน้าเฮ็ดมากินใหม่ก็บ่แซ่บก็บ่ได้เฮ็ดมาแล้วมื้อหน้าบ่
น่ะ ฟังลุงว่า
แม่นหยังเนาะ
เนาะ มาลุ้นนำกัน โห
ว้าว
นี่ป้า เป็นตาแซ่บอีหลีป้า โอ้ย ชุดๆๆ เอาอันนั้นมาใส่กระโตก โอ้ย ลูก ลืมเลยพ่อไป เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อ
จ้า
หลานเด้อ เทลงลูกล่ะ
เป็นจังใดเนาะ อ่ะ ลองซิมเบิ่ง อ่ะ กินเลย
แซ่บอยู่บ่ ซิมเบิ่งก่อน
ซิมน้องแคน ให้สิซิมก่อนน้องแนนบ่ ซิมนี่แม่ลูก
มาซิมก็ได้ เอาซั่น <laughs> กินโลด กินอิ่มเด้อ
เออ ลุย
คันแซ่บแล้วบอกเด้อ มื้อหน้าสิเฮ็ดมาให้ใหม่
ทำได้ป่านี่นะ
เออ
มักอยู่แล้วหน่อยเสร็จ
<laughs> เอากินโลด
แซ่บบ่
ย่าออกให้แม่เขามากินนำลูก
โอ้ย เฮ็ดจุบดีลูก ค่อยๆๆ ลูก
กินโลด
แซ่บบ่น้องแคน
ยังได้ยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
แซ่บบ่เพิ่น
แซ่บบ่ไอ้แคน แซ่บ
ติดใจ
เออ กินโลดลูก
แซ่บเฮ็ดมาสู่กินเองมื้อหน้า คันบ่แซ่บก็บ่เฮ็ดมาแล้ว บ่แซ่บ
โดย กินแล้วลูก
แน่เพิ่นมัก
แซ่บบ่แพตตี้ แนวมักเลยบ่
เฮือนนั่นก็
ในเฮือนก็มักคือกัน
ลวกเส้นเฟอโอ้ย มักแท้ๆ เด้
แม่น
เด็กน้อยเขามักอยู่แล้ว
แมงอันนั้นฮ้องเนาะ แยงๆ
<laughs> มื้อนี้ป้าเพิ่นได้ ป้าอัมเพิ่นได้อันขั่วหมี่มา
แม่น
ก็ดีมกดีใจ
ตอนเช้าน่ะบ่ได้มาคัก
โดย
ขนข้าว
ทั้งขนทั้งเกี่ยว
มืดครึ้มเบิดมื้อ เออ
ตั้งใจเห็นอยู่ ยังมาอยู่หนหนึ่งเลย เปียกเอาคนเลย เอาไปเอามา
แม่น เอาไปกินน้ำก่อนน่ะ ยับให้แม่กินน้ำลูก
เข้ามาไหมเธอ
มากินโลด พากันไปกินน้ำในทางนั้น
โดย
พากันนึ่งข้าวเนาะ แม่น หาก็เฮ็ดแล้ว
มาเลยแหละ
โดย
ของขึ้นมาแต่นา บ่อนไว้ข้าวเพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็
ข้าวแล้ววางกี่มื้อนะเอา
โดย
ไว้ในข้างบ่อนอนเลยบ่ข้าวนี่ก็ได้
โดย
พี่น้องเอ้ย เออ ทั้งข้าวทั้งคนเนาะ จังแม่นพี่น้องเอ้ย
เพื่อข้าวปั้นข้าว
นั่นแหละ อันขี้เข็บแมงงอดมันจังขึ้นนะ เพราะว่าเฮาวางไว้ใกล้บ่นอน คือนอนเทิง
ประมาณ 40 สอบลุง
เออ
ค่ารถค่าอีกเด้ข้อยก็
แม่นเลย หักนั่นหักนี่เนาะ
เนาะ
แม่น
กินแต่ดอกแต่
แซ่บบ่ลูก
ค่อยลูก แซ่บนะ
<laughs>
กินข้าวแลง
กินโลด
ลักหมู่กินแน่ก็เลื่อน
แม่น
เออ ยามแล้วไปเนาะ ไปใส่ตัวนี้เนาะ ก็ยังบ่หลาย
แม่น
นาเฮาบ่หลาย ส่วนหลายหนักค่าปุ๋ยกับลักกิน ค่ารถ สามอย่าง
คันบ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้เนาะ
ปีหน้าก็คือสิไคแน่กว่านี้แหละปีหน้า
โดย
รถก็เฮาก็มีรถเป็นของตัวเองแล้ว ก็ตัดส่วนนั้นไป ยังแต่ส่วน
<laughs> เว้ย สั่งเด้
สาธุแหละลุง ให้ชีวิตให้ว่างให้อึดข้าว เมื่อย มื้อนี้ก็ป้าเพิ่นได้หมี่มาฝากหลาน
แม่น
ทางลุงพ่อ
บ่อิงเด้อลูก มันคายเด้อลูกเอ้ย
เพิ่นมาพร้อมครอบครัวเพิ่น มื้อนี้
โดย
ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิด
สาธุ
สาธุ
ทั้งที่ว่าผู้ได้มาช่วยเหลือ ทั้งพ่อใหญ่ใจบุญ แล้วก็ทั้งลุงบอย
โดย
ลุงบอยเนาะ เบิดทุกผู้ทุกคนที่ว่าได้อุปถัมภ์นำชูในครอบครัวผู้ข้า
โดย
ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้อง
สาธุ
ทั้งป้าลุงทั้งหลวงตาพร้อม ที่ว่า
โดย
ทุกคนแหละ
น้องแคนนั่งลงลูก
ช่วยเหลือ
โดย สาธุ
ได้ขอให้ได้สิ่งนั้น เงินคำกำแก้วหลั่งไหลมาหาหมู่เจ้า
สาธุ
ให้ร่ำให้รวย แล้วมีแต่
ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญนั่นแหละ
โดย โดย เอากินมันอิ่ม หึ แมงหยังลูก
ที่ว่าได้มาช่วยเหลือครอบครัวผู้ค้าเลี้ยง
โดย ตกเด้ลูก
เลี้ยงลูก
เอ้า เอ้า เอ้า
แข็ง เงินคำก็ให้หลั่งไหลเทมา
<laughs> ไหลเด้อลูก
ตกเด้อลูก ตกเด้อ จมน้องลงมาแน่ น้องแนน
สาธุ กินโลด กินโลด
ยับเข้ามาเฮ้ย
ถามดูแซ่บอยู่บ่ แซ่บก็สิเฮ็ดมาอีกมื้อหน้านะ
สาธุ กินโลด กินโลด
แซ่บแท้ๆ ผัดหมี่เพิ่น
<laughs> พ่อองุ่นเป็นคนอันผัดเด้นะ
โอ้ย
เรื่องผัดเรื่องคั่วนี่แม่นเพิ่น
โดย ไฟไหม้มือนะลูก
บ่เห็นลูก น้องแนน เสือเขาได้แล้วลูก เสือเขาจ้ะ ลงมาช่วยไฟสิไหม้หม้อ
ถือก้มดินถือตากันตา
ของหากะขึ้นมาแต่คนเขาเนาะ ก็มืดเลย
เมื่อยนะ
แม่น
ลูกกะรู้สึกอันยามเฮาเฮ็ดเวียกนั่นนี่
มาเด้อลุง กินนำเด้อ
กิน กิน กิน
เขาก็พากันนอน
บ่ติแหละ
อย่าเฮ็ดนั่นนะลูก
อีก 4-5 ปีชีวิตสว่างแล้ว มีแต่
เอ้ยแม่น
ความสุข
ความสบาย
มีแต่ความเจริญแหละ
บ่เฮ็ดนั่นนะน้องนั้น
บ่ แม่น บ่ให้ถือสาเนาะพี่น้อง
ภาษาเด็กน้อยนี่แหละ
แม่น ภาษาเด็กน้อย
ไปลูกเจ้าบ่ว่าลูกข่อยล่ะ อยู่เฮือนก็บ่หลาย
มาเบิ่งเทิงเฮือนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่าไฟบ่หุ่งว่าซั่น แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแน่นี่ มอดไฟน่ะ ทางนี้น่ะบ่มีเลยเนาะ บ่มีแสงเลย โอ้ มันบ่แดดแล้วมันบ่หุ่งเนาะ หั่นน่ะพี่น้อง คิดเบิ่งนี่ แป้นนี่เนาะ เออ เมื่อคืนนี่ก็บ่หุ่งบ่ เออ พอได้แต่อาศัยแต่ดอกเดียวหั่นเนาะ ทางนี้ก็บ่ได้ แม่น แม่น บ่ได้เลย เออ
ดอกละผักโตแสงโตน้อย
แม่น แม่น แม่น
ตกเด้อน้องนั้น
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนเนาะ ได้ไฟก็ซ้ำบ่ได้ อันนี้นะ ยังดีละ มันยังมีดอกจึ้งนะ เออ แม่น เพราะว่าทั้ง แม่น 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 ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆ แม่น ทางเดินนี่บ่เห็นเลยพี่น้อง เนาะ ต้องใส่แฟลชพี่น้อง แม่น โอ้ เออ ห้องน้ำก็บ่ได้เลยเนาะ ได้แต่อันเดียว แม่น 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 เพราะว่าโซลาร์เซลล์มันต้องการแสงอยู่แล้ว มื้อนี้เพิ่นครึ้มเบิดมื้อ แม่น โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮาบ่เว้าหลายอย่าห่าง เฮาสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง ครอบครัวลูก 6 พี่น้อง โดย มามื้อนี้ก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เห็นลูกหลานอิ่มเนาะ อำลาพาจากพี่น้องไปแล้ว สบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า โดย ได้ยินแต่เสียง โอ้ย ลูกหลาน